สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆในศิลปะวัฒนธรรมทุกคนนะคะ วันนี้พวกพี่เป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนแสนเรียนพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ วันนี้พวกพี่จะมา present เรื่องอุตสาหกรรมแก้วเซรามิกและปูนซีเมนต์ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
อุตสาหกรรมเซรามิกเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ เป็นพื้นฐานรองรับอุตสาหกรรมอื่น ๆ ผลิตภัณฑ์เซรามิกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสารอนินทรีย์จำพวกอโลหะ ได้แก่ หิน ดิน และแร่ธาตุต่าง ๆ โดยนำมาบดผสมกับน้ำเพื่อขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แบ่งออกเป็นดังนี้ ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาแบ่งตามลักษณะเนื้อดินได้สองชนิด ได้แก่ ดูดซึมน้ำและไม่ดูดซึมน้ำ
ผลิตภัณฑ์วัสดุทนไฟ วัสดุทนไฟมีหลายชนิด ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้ผสม และคุณสมบัติต่างกัน เช่น อิฐทนไฟธรรมดา ซิลิก้า แมกนีเซียม เตาถลุงแร่ เตาเผาเคลือบ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์นับว่ามีประโยชน์และมีความสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะมีการนำมาใช้ในการก่อสร้างประเภทต่างๆ เช่น อาคาร ถนน สะพาน เขื่อน และปูนซีเมนต์ก็มีหลากหลายชนิด เช่น ปอร์แลนด์ซีเมนต์ แมกนีเซียมซีเมนต์ ซีเมนต์ชนิดทนไฟ ซีเมนต์ชนิดพิเศษ รวมทั้งปูนปลาสเตอร์ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์โลหะเคลือบ ได้มีผู้นำไปประดิษฐ์สิ่งต่างๆ เช่น การเคลือบบนโลหะ ทำภาชนะ เครื่องใช้ เครื่องประดับ เช่น ช้อน ปิ่นโต กะละมัง ถาด เป็นต้น ผลิตภัณฑ์สิ่งขัดถู ปัจจุบันสิ่งขัดถูมีชื่อเรียกต่างๆกันตามวัสดุที่ใช้ผสม เช่น ซิลิคอน คาร์ไบด์ อลูมิเนียม อะเปทีต ทำเป็นเครื่องมือใช้ในวงการแพทย์ เช่น หินกอ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ทำจากอนินทรีย์สารเมื่อนำมาเผาจากจะทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้ดี เช่น สะพานไฟ ปลั๊ก ขั้ว และสสสวิตช์ไฟ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับงานเทคนิคขั้นสูง ผลิตภัณฑ์เซรามิกชนิดนี้ต้องอาศัยกรรมวิธีที่ซับซ้อนมาก เช่น แผ่นกันความร้อนของยานอวกาศ
การเผานะคะ การเผาขั้นแรกจะเรียกว่าการเผาดิบ โดยที่จะเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อเผาแล้วจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะแข็งแรง ผลิตภัณฑ์บางชนิดสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องเคลือบ เช่น กระถางต้นไม้ ไส้กรอง เครื่องกรองน้ำ อิฐอะไรเช่นนี้ค่ะ แต่ส่วนมากจะต้องเคลือบ เพราะว่าจะทำการเคลือบเนี่ยจะทำให้ ผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงมันวาว แล้วก็ช่วยให้ ไม่แตกง่ายค่ะ การเคลือบนะคะ เคลือบคือชั้นของแก้วบางๆที่หลอมละลายติดอยู่กับผิวดิน สารที่ใช้เคลือบเรียกน้ำเคลือบ เป็นสารผสมระหว่างซิลิเกตกับสารช่วยหลอมละลาย วัตถุดิบที่เป็นน้ำยาจะถูกบดอย่างละเอียดแล้วนำมาเคลือบเป็นชั้น เมื่อเคลือบแล้วจะถูกเผาด้วยความร้อนสูง เมื่อเสร็จแล้วจะมีลักษณะมันวาว ไม่แตกง่าย ทำความสะอาดง่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็กระบวนการปูนกระบวนการปูนซีเมนต์นะคะ มีสองแบบก็คือแบบแห้งแล้วก็แบบเปียก ค่ะ
แบบแรกนะคะก็คือแบบเปียกวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตก็คือดินขาวและดินเหนียว ดินขาวจะพบในพื้นดินหรือใต้ดินธรรมชาติและมีความชื้นสูง การผลิตเริ่มจากการนำวัตถุดิบทั้งสองมาผสมกับน้ำในบ่อตีดิน กวนให้เข้ากันแล้วบดให้ละเอียดในหม้อบดดินจนได้น้ำดิน กรองเอาเศษหินและส่วนที่ไม่ละลายน้ำออก แล้วนำน้ำดินที่ได้ไปเก็บพักไว้ในยุ้งเก็บ เพื่อตรวจสอบคุณภาพและปรับแต่งให้ได้คุณภาพที่ถูกต้องตามต้องการ จากนั้นนำดินที่มีส่วนผสมถูกต้องแล้ว ไปรวมกันที่บ่อกวนดิน แล้วกวนให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนจะนำไปเผาในหม้อเผาแบบหมุน ความร้อนในหม้อเผาจะทำให้น้ำในดินระเหย เหลือแต่เม็ดดิน เมื่อได้เมื่อให้ความร้อนต่อไปอีก จะเกิดปฏิกิริยาเคมีกลายเป็นปูนเม็ด การบดปูนเม็ดให้กลายเป็นปูนซีเมนต์ทำได้โดยการนำปูนเม็ดมาผสมกับยิปซัมแล้วบดให้ละเอียดเป็นผงในหม้อบดซีเมนต์ ความละเอียดและอัตราส่วนระหว่างปูนซีเมนต์และยิปซัมต้องเหมาะสม เพื่อให้ได้ปูนซีเมนต์ตามต้องการ จากนั้นจะลำเลียงปูนซีเมนต์ไปเก็บไว้ในยุ้งเก็บ เพื่อรอการจำหน่ายต่อไปค่ะ
แบบแห้งนะคะ วัตถุดิบหลักเนี่ยคือหินปูนค่ะ หินปูนเนี่ยเราเอามาจากภูเขาหินปูนได้จากการระเบิด แต่พอระเบิดเสร็จแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่เป็นเม็ดกลมแล้วก็ละเอียดพอ เราก็เลยต้องเอาไปเข้าเครื่องบดอีกรอบค่ะ แล้ววัตถุดิบสำรองเนี่ยก็คือดินดินดาน หินดินดานเราก็เอามาบดอีกรอบนึงเพื่อให้มันละเอียดเหมือนกัน แล้วเราก็เอาสองอันเนี้ยไปไว้ในบ่อพักค่ะ แล้วปูนเม็ดเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในที่เย็นและที่ให้ในที่แห้ง และจะถูกส่งไปบดในหม้อปูน แล้วก็เอาไปเผาช่วงแรกเป็นชุดเพิ่มความร้อน ความร้อนเนี่ยจะอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส จะเกิดปฏิกิริยาเคมีตามลำดับ จนในที่สุดจะกลายเป็นปูนเม็ด การบดเม็ดปูนต่อไป จะทำให้กลายเป็นเม็ดปูนซีเมนต์นั้น ก็อย่างที่เราพูดไปแล้วในตอนขั้นตอนการผลิตค่ะ ปูนเม็ดที่เราเอาไปบดแล้วอ่ะ เราก็จะเอามาพักไว้ในที่แห้งแล้วให้มันเย็นตัว แล้วเราก็จะเอากลับไปบดใหม่ ในหม้อบดปูนอีกรอบนึง ซึ่งเราจะใส่ความร้อนเข้าไป ปริมาณขนาด หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส แล้วเราก็ส่งวัตถุดิบสำเร็จไปเผาในหม้ออีกรอบนึง แล้วคราวนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีตามลำดับ จนในที่สุดกลายเป็นปูนเม็ด จากนั้นเราก็ทำให้ปูนแห้งทำให้ปูนเม็ดเย็นลง แล้วก็นำไปลำเลียงไปเก็บในยังถุงเก็บ แล้วก็การบดปูนเม็ดที่เย็นตัวแล้วจะจะถูกนำไปละเลียดในหม้อบดปูน โดยใช้ลูกเหล็กทรงกลม หลายพันลูกเป็นตัวบดเติมยิปซัมลงไปบดผสมกันกับยิปซัมเพื่อให้เป็นหน่วยปฏิกิริยาระหว่างปูนซีเมนต์กับน้ำทำให้คอนกรีตไม่แข็งตัวเร็วเกินไป สะดวกต่อการใช้ในงานก่อสร้างค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่างการผลิตปูนซีเมนต์แบบเปียกและแบบแห้งนะคะ การผลิตปูนซีเมนต์แบบเปียกนี้ ไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเนื่องจากต้องใช้เชื้อเพลิงปริมาณมากในการผลิตปูนเม็ด และยังมีอัตราการผลิตต่ำ ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ส่วนการผลิตปูนซีเมนต์แบบแห้งนั้น ไม่ต้องใช้น้ำในการผสมวัตถุดิบ ดังนั้นจึงประหยัดค่าใช้จ่ายในการผลิต โดยเฉพาะค่าเชื้อเพลิง และเป็นที่นิยมมากอย่างแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ แหล่งที่มาของแก๊สเรือนกระจกที่สำคัญ คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แยกเป็นสามหมวดหมู่ โดยการผลิตซีเมนต์นั้นจัดอยู่ในหมวดหมู่อุตสาหกรรมแปรรูป จากนั้นเข้าสู่วิธีการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรงของกระบวนการผลิตเม็ดปูน ซึ่งเป็นผลผลิตขั้นต้นในการผลิตปูนซีเมนต์ จากบทความนี้จะนำพิจารณาเฉพาะการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อันเนื่องจากการฟอร์มตัวของเม็ดปูนโดยตรง ไม่รวมถึงการปลดปล่อยการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในช่วงการเผาและการขนส่งค่ะ
จากบทความเบื้องต้นนะคะ บทความเบื้องต้นเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจในการคำนวณการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และการผลิตเม็ดปูนโดยตรง ซึ่งในความเป็นจริงยังมีอีกหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยทางอ้อมหรือการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นค่ะ
ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พี่ก็ขอบคุณโรงเรียน แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มารับชมรับฟังในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ